รัชกาลที่7สละราชย์แล้วรัชกาลที่8ขึ้นมา พอดี 2489 เช้าตรู่นะครับ เดือนนี้ก็ 24 มิถุนาก็เช้าตรู่เขา ปฏิวัติหรือรัฐประหารกันนะครับ เราไม่ควรจะเรียกว่าปฏิวัตินะครับ จริงๆแล้วคำว่าปฏิวัตินี่มันยิ่งใหญ่กว่ารัฐประหาร เพราะปฏิวัติของโลกมีแค่ครั้งสองครั้ง อันนี้ต้องศึกษาประวัติศาสตร์ เราเรียกรัฐประหารนะครับ ตอน 2475 นั้นผมว่าเป็นบรรยากาศที่แปลกมากครับ ยึดอำนาจกันเงียบๆนะครับ ไม่มีใครรู้อะไรเลย ทหาร ที่จงรักภักดีไปไหนหมดไม่ทราบครับ มันถ้าจะพูดให้แรงๆก็เหมือนกับเราเนรคุณสถาบันกษัตริย์ในตอนนั้นนะครับ เพราะว่าเราก็คลั่งประชาธิปไตยกันในพวกหัวนอกด้วยกันนะครับ เสร็จแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ พอเกิดรัชกาลที่8ท่านก็คงไม่ลงรอยหรือไม่ ก็คือว่าท่านก็จะอยู่เพื่อประชาชนนะท่านก็จะทำให้เป็นประโยชน์กับประชาชนที่สุด ท่านก็เลยถูกปลงพระชนม์เป็นปริศนา เราต้องบอกว่าท่านมีพระปรีชาญาณมาก ท่านเก่งมาตั้งแต่ตอนที่วัยเด็กแล้ว ท่านรู้สถานการณ์ครับ เพราะท่านเข้ามาท่านก็คงจะคุยกันสององค์เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าท่านคุยอะไร ในที่สุดก็จะตั้งศาลเชื่อสืบว่าใคร ปลงพระชนม์รัชกาลที่8เรื่องก็ไม่จบก็มุบมิบคุบคิบจบกันไปก็เอาคนนู้นไปฆ่าอะไรไปฆ่า ในที่สุดรัชกาลที่9ก็ขึ้นมา ตอนรัชกาลที่9ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็แย่งชิงอำนาจกันไปกันมาเรื่อยๆมาแล้วครับ แต่ตลอดพระชนมายุของพระองค์ท่านที่ครองราชย์มายาวนานนี่ ท่านได้แก้ปัญหา แต่ว่ามีทหารคนหนึ่งโผล่เข้ามา เราก็ต้องบอกว่าทหารคนนี้ ใช่ครับ ท่านอาจจะมีตอนท้ายๆประวัติเมื่อท่านสิ้น ชีวิตลงแล้วเนี่ยก็เป็นชีวิตที่เลวร้ายคนก็บอกว่าท่านโกงกินประเทศชาติเยอะแยะ เอาสมบัติท่านมาเป็นของแผ่นดินยึด ท่านมีภรรยาเยอะแยะ แต่ต้องยอมรับว่าทหารท่านนี้คือ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ย ท่านก็ขยับเคลื่อนตัวจนเป็นจอมพล แล้วก็เข้าครองอำนาจประเทศ ท่านจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์มาก ถึงท่านจะมีอะไรที่ด่างพร้อย แต่ท่านรักในหลวงรัชกาลที่9มา ตอนที่เจ็บป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ย นะครับ ในหลวงไปเยี่ยมส่งไปเยี่ยม ท่านก็เอามือในหลวงนี่วางไว้บนศีรษะเป็นเวลานานนะครับ แล้วก็เล่าส่วนตัวไปสักนิดหนึ่งครับ ตอนนั้นคุณพ่อผมก็เป็นทหารเสนารักษ์อยู่ที่ โรงพยาบาลมงกุฎเนี่ยครับ เสร็จแล้ว เจาะเลือดถูกใจ จอมพลสฤษดิ์ครับ พยาบาลสาวๆมานี่ทั้งที่แกชอบเด็กอ้อนะครับ แกบอกเฮ้ยเอาไอ้คนนั้นมาแหละไอ้ทหารคนนั้นมาเนี่ยเจาะไอ้วะ ชอบมันเจาะดี พ่อผมก็เจาะเลือดแกไปตรวจเป็นประจำ ตอนนั้น เกิดคำสั่งอะไรก็ไม่ทราบ จะย้ายพ่อผมไปคอหง พ่อผมก็น่าเศร้า จอมพลสฤษดิ์ก็บอกว่าไอ้น้องเป็นไรวะ ก็เล่าให้ฟังว่า ลูกผมก็ยังเด็กนะครับ แล้วก็พิกลพิการผมจะไปอยู่นั่นมันก็เสี่ยง ก็ไม่รู้จะทำไงเดี๋ยวจัดการให้ ก็มีคำสั่งเซ็นคำสั่งฟ้าผ่าว่า พ่อผมไม่ต้องไป อันนี้ก็เกร็ดเล็กๆนะครับ ตอนนี้เรามากลับมาพูดถึงจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยที่ผมชมเชยแกไม่ใช่เพราะแกชอบพ่อผมและช่วยนะครับ แต่ว่าที่ผมต้องพูดเพราะว่าจอมพลสฤษดิ์เนี่ย ได้ปลดปล่อยหรือได้ทำให้สถาบันกษัตริย์เนี่ยเคลื่อนไหวเป็นปกติ ได้ทำโดยตามพระราชประสงค์นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยพวกคณะราษฎรพวกยึดอำนาจเนี่ยเขาพยายามที่จะ ตีกรอบว่ากษัตริย์จะทำอะไรต้องรายงานพวกเขานะครับจะทำอย่างไรจะเคลื่อนไหวไปตรงไหนต้องรายงานเขาหมดนะครับ แต่ต่อมาเนี่ย ตั้งแต่จอมพลสฤษดิ์เปิดทางเพราะเป็นผู้จงรักสิ่งแต่ว่าไอ้ รอยด่างพร้อยเราไม่พูดถึงนะครับเราต้องพูดถึงประเด็นที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ จอมพลสฤษดิ์เองก็เลยยอมที่จะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนและต่อมาพระเจ้าอยู่หัวเราก็เสด็จทั่วประเทศนะครับถ้าเราดูประวัติศาสตร์แล้วก็เสด็จไปเยือนต่างประเทศอย่างสง่างามด้วยซ้ำ ตลอดที่รัชกาลที่9ยังทรงพระชนอยู่เนี่ย จนพ.ศ. 2559 นะครับท่านอยู่ในราชสมบัตินานยาวไกลเนี่ย ท่านได้แยกตัวไปทำงานเพื่อประชาชนอย่างเป็นอิสระจาก ทหารจากการเมืองอย่างชัดเจน นะครับ ท่านเป็น King of the King หรือเป็นจักรพรรดิเพราะท่านคือผู้พิชิตดินฟ้าอากาศ มี นักวิทยาศาสตร์คนไหนครับผจญทำฝนเทียมได้ ท่านทำ Eternal ท่านทำอะไรเยอะแยะหมดปรัชญาของท่านเนี่ยถ้าคนรวบรวมดีๆแล้วนี่เป็นประโยชน์มาก สิ่งที่ต้องการบอกก็คือว่า เมื่อสถาบันกษัตริย์โดยรัชกาลที่9ท่านเนี่ยได้เป็นอิสระทำอะไรก็ได้ที่อยู่ในกรอบของกฎหมายอำนวยให้พระมหากษัตริย์รัชกาลที่9ทำโดยตลอดทุกวิถีทาง แล้วท่านก็คำนึงถึงกฎหมาย ที่ท่านจะเข้าไปเกี่ยวข้องโดยฐานะอย่างไร นะครับไอ้คำที่ว่า รัฐบาลพระราชทานอะไรต่างๆนี่ก็เป็นคำที่มาจากปากนักการเมือง พระองค์ไม่เคยพูดว่าพระองค์จะพระราชทานนู่นนี่นั่นอะไร แล้วก็พวกนักเรียกร้องผมไปสู้กับกลุ่มประชาธิปไตยกลุ่มหนึ่งก็ คุณเรียกร้องรัฐบาลพระราชทานรัฐบาลทานผมว่ามันก็ไปก้าวล่วงอำนาจพระองค์ท่าน ใน 14 ตุลาเนี่ย มันเกิดสุญญากาศขึ้น พระองค์จึงต้องออกมาแต่ออกมาพระองค์ก็ไม่ได้ยึดอำนาจหมดเพราะยังมีส่วนเสียเสี้ยวของการเมืองที่ไปรองรับอำนาจของพระองค์ท่านให้อย่างเหมาะสมอย่างถูกต้องที่พระราชทานสัญญาธรรมศักดิ์องคมนตรีมาเป็น นายกรัฐมนตรี แล้วก็ อำนาจมันก็ไม่จบครับเพราะว่า สองอำนาจเนี่ยแม้ว่าไอ้สองคนที่เป็นนักบู๊กับนักบุญจะตายไปแล้วสู้กันแล้วเนี่ย มันก็เกิดอำนาจใหม่ๆแปลกๆขึ้นมา กล่าวคือ 07 หรือ 08 คอมมิวนิสต์ก็เกิดใหญ่โตขึ้นในเมืองไทย นะครับ ก็มีเสียงปืนแตก 7 สิงหาเกิดขึ้น แล้วก็ต่อสู้กันมาใหญ่โตมากจนมีพื้นที่สีแดงสีอะไรก็คล้ายๆโควิดวันนี้นะครับโควิดก็มีสีแดงสีต่างๆแต่ไอ้พวกสีแดงของพื้นที่คอมมิวนิสต์มันเข้าอยู่ในป่า แต่โชคดีตรงที่ว่าคอมมิวนิสต์มันเกิดมีสองสายรัสเซียกับจีน แล้วก็คนไทยก็เลือกทางถูกแก้ไขเป็นถูกแม้แต่พลเอกชวลิตจงใจยุทธที่ยังอยู่เนี่ยนะครับก็ถือว่ามีคุณต่อแผ่นดินเรื่องที่ ป้องปรามไม่ให้แผ่นดินเราถูก ยวนมาถล่มทลายเหมือนกัน คือทุกคนนักการเมืองทุกคนเนี่ย ก็มีความดีอยู่บ้างจะมากก็น้อยแต่ว่าการเมืองเป็นเรื่องของตัณหาสมที่คุณสมัครสุนทรเวชเขาบอกไว้เขาเขียนหนังสือด้วยนะครับด้วย มีหลายประเด็นนะครับ คือเข้าไปแล้วขั้นแรกคุณอยากเป็นสสกันนะพอจะเป็นสสนี่มากราบไหว้ราษฎรนะครับราษฎรนี่เป็นเจ้านายเลยครับวันที่เขาเลือกตั้งยิ่งคืนหมาเห่าหมาหอนนี่ชัดเจนนะครับ เสร็จแล้วไปเป็นสสก็อยากจะเป็นอ่ะ ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้เป็นนายกก็เป็นกรรมาธิการเป็นอะไรไปก็พอเป็นแล้วก็แสดงอำนาจยังไงเราก็ดูกรรมาธิการบางคนในปัจจุบันเราก็เห็น หรือนักการเมืองบางคนในปัจจุบันก็เห็นนะครับแต่อย่างไรก็ตาม พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงยุติเหตุการณ์ร้ายๆ14 ตุลา19 ตุลา19นะครับ10 เดือนตุลา19ที่ยิงกันแล้วก็พฤษภาธมิฬ เพราะในหลวงของเรานั้นมีบารมีสูงมาก ผมเชื่อว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์มาเกิด ฉะนั้นบ้านเมืองก็สงบร่มเย็นมาแต่อย่างว่าแหละครับ วันนี้สังคมเรากำลังอ่อนแอไปทุกด้าน เราจะเห็นว่า เวลาที่ สำนักพุทธไปจัดการเรื่องพระสงฆ์ทำอะไรผิดพลาดปรากฏว่ามีราษฎรสองคนเป็นพระองค์หนึ่งเป็น ฆราวาสองค์หนึ่งก็ไปจัดการ กรมศาสนากรมพุทธก็เงียบๆไปจริงๆนี่ ตอนนั้นเขาดิ้นรนอยากจะได้กระทรวงพุทธศาสนาด้วยซ้ำแต่เขาให้แค่สำนักพุทธแค่เป็นสำนักพุทธนี่ก็โกงเงินกันสะบั้นหันแหลกเงินทอนวัดไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับถ้าเป็นกระทรวงไม่รู้จะว่ากันยังไง ก็แวะมาตรงนี้นิดหนึ่ง แต่ก็เล่าให้ฟังว่าคอมมิวนิสต์ก็เกิดอำนาจระบาดใหญ่โตขึ้นนะครับ แล้วในที่สุดเราก็เกิด รัฐบุรุษต้องเรียกว่าองค์นี้ท่านเป็นรัฐบุรุษจริงๆท่านนี่โทษอภัยกับท่านนี้เป็นรัฐบุรุษจริงคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับติณสูลานนท์ก็ ตั้งแต่พ.ศ. 23ถึง31 2523 2531เนี่ยท่านขึ้นมาดูแลประเทศชาติ คนให้ท่านออกไปแล้วก็ยังเรียกท่านกลับมาอีกนะครับพวกนี้จะไล่แต่ว่า ไอ้สองขั้วอำนาจของฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลแล้วก็มีอำนาจดูแลประเทศชาติแล้ว ท่านเป็นทหารที่บริสุทธิ์มาก นะครับไม่มีด่างพร้อยพวกนี้จะเอาเรื่องท่านก็ไม่ได้ แล้วในที่สุดท่านก็ สิ้นชีวิตลง โดยไม่มีมลทิน ทั้งที่ท่านต่อสู้กันนี้มาเนี่ยผมก็เลยนึกถึง สามก๊กท่านเหมือนจูล่งนะครับ จูล่งเป็นนักต่อสู้ที่สู้ในสนามรบแล้วก็มานอนตายบนเตียงแล้วก็ไม่มีใครเอาผิดชีวิตไม่ด่างพร้อย นี่คือคุณธรรมของทหารอย่างพลเอกเปรมนะครับ